สวัสดีพี่น้องเมื่อสักุรู่สกคนออกมาของเขาแล้วสองสามสายแนวเนาะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งภาพบรรยากาศหรือว่าอัปเดตทางท้วนมาเล็กหนึงนั่นเองครับกคนนอกก็คือว่าประมาณอยู่จุดนี้ก็ถือว่าเส้นทาง450ปีเนาะทางนี้กันเลยเนาะทุกคนนอก็ถือว่ายังบ่มีความคืบหน้าไปทางใดเลยเนาะทุกคนนอก็ถือว่าอ่ายังเป็นทางแดงคือเก่าเนาะกวนานะแต่สภาพสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ อาจจะเปลี่ยนไปนดน้อยเนาะจากปี2 0ง2นเจ้องนี่นะนะก็นือว่ายังพันมีครบมคืบหน้าเดีย,นยวนาะเดี๋ยวอมาสติกาท่านผู้ชมเลาะเบืงอ่งจำสภาพเส,ส,นสน้นทางไปพู้เนาะว่าไปฮอดจุดใหญนั่นเองนะอยู่ทางด้านหน้าพคนเนาะแล้วก็จะไปเบืงอ่านลึกหลาสบงเนาะึกลาสบง,งก็จะอยู่ทางนี้เนาะนี่เห็นหอกออกเปนแมทนี่น้อยนิดเนาะทุกคนเนาะอ่าอัวนี้ก็จะเป็นตอนเช้าเนาะอ่าเสนะ้นทาง ตัวที่ปูทางยางนี่ก็จะเป็นเส้นทาง450ปีเนาะอ่านี่ก็คือว่าอยู่ขเขาเขตบริเวณนี่คือว่านี่เลยเนาะมีกกไม้อย่าง,งสวยงามเป็นกลางน,นี่ทางนี้ก็จะลงไปทางนั้นก็จะเป็นออกอเส้นทางอาอย่างอยู คีร่รถเนาะเออคี่รถคี่รถสายใต้นั่นเองนะฮะคี่รถสายใต้หรือว่าไปสุดพุ่นก็นจะเป็นอ่าอยู่ที่ทางขึ้นทางด่วนอ่าทางด่วนเวียงจัรรนท์เนาะเวียงจันท์วังเวียงเน่งเนาะอ้ก็อยากบอกขาค้างขาขาเดนะนิดนึงเพื่อคอภัยเนาะนี่ส่วนทางนี้เนาะทางนี้ก็จะเป็นทางด่วนที่อ่าเพื่อนมีแผนที่จะสร้างเนาะที่จะสร้างทางด่วนอ่าจากอ่าบึงท่านหลวงไปหา เส้นทางเลข13ใต้นั่นเองนะอ่าตอนนี้ก็จะออกตอนนี้อีกน้อยหนึ่งก็จะออกเส้นทางเลข13ใต้นะทุกคนเนาะนี่ไปนั้นเราก็จะไปผ่านอ่าเส้นทางรถไฟล๊อจีเนาะที่ใกล้ๆนี่แหละแล้วก็ออกไปนั้นอีกน้อยหนึ่งก็จะเป็นอ่าเส้นทางเลข13ใต้เนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เพิ่นมีแผนที่จะสร้างนะเตยยังนั้นสร้างสําเร็จเนาะทุกคนเนาะแต่อันนี้กับโมมาก็ได้มาทายให้ทุกคนส่วนทางนี้ส่วนทางนี้ไปพูนก็จะตกอยู่อ่าเส้นทาง ไปฟังไทยเนาะคเนาะไปด้านไปด้านหนองเวียงจันหนองคายเนาะหนองคายเวียงจันเวียงจันหนองคายเนาะด้านต่อหมอยุ้นนั่นเองนะ,ะส่วนเมื่อน,นี้ผมอาจจะพาท่านชมมาเลาะเบิ้งเนาะพาพบรรยากาศทางด่วนแล้วก็อือว่าอัปเดตกับผมได้มีอย่างหลายเนาะมีแต่ว่านี่เนาะ,ะสภาพเส้นทางกันยังคือเก่าปกติเนาะยังบุทันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ เพื่อนกับยังบุทันได้เริ่มก่อสร้างสำรองแต่ว่าจากแผนที่เพื่อนได้วางออกนันกัคือว่ามิดเนาะอ่ายังมิดอยู่ยังบุทันนมีความตึบหน้าเท่อเดี๋ยวมากๆจะพาท่านสมไปเลาะเบิรงอ่าตามเส้นทางเนาะตามเส้นทางตัวนี้ไปพุ่นเนาะว่าเป็นแนวไหนเนาะจากที่ลไยเดือนนาที่ผมได้มานะอ่าเนี่โอเคเรามาสักษาเสียเวลาไปเบิรงนกกันเลยเนาะ บุมูวาสิสำเร็จ <Okay. S 1> ไม่ใช่นะท่านผู้สมนั่นเดี๋ยวเขาจะพาท่านผู้สมเลาะไปหาทางหน้าพุ่นประมาณ500เมตรเนาะ,ะวาสิเป็นเท่าไหร่เนาะทางนั้นกะเบิ่งพาบรรยากาศไปพร้อมกันเนาะ,ะไปไปกันเลยเนาะ งัวเนาะคนเนาะฮส่วนทางนี้ก็จะเป็นปูเข้าเนาะก็ถือว่าเส้นทางนี้กว้างพอสมควรเนาะทุกคนเนาะกว้างแหงถือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่อ่าสองเลนเด้คือเลนเลนเลนไปเลนกลับเนาะอ่ามันจะอยู่คนละส้นกันนะ เทละจุดเทละจุดไปนอกกนคนนอนนี่จะเป็นห้องห้องน้ำเนาะที่ยังบรทันมีการก่อสร้างเนาะ,ะส่วนท่ามีการก่อสร้างสําเร็จนั้นเดี๋ยวเอาิมาเบิ้งอีกเท่าหนึ่งว่าผู้ง้างนัดตาเป็นองไรส่วนตอนนี้ก็ยังบรทันสาเร็จเทือ,เอกเขาจามถทายเอาบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะ,ะนนก็มีแผนที่จะสร้างมามาดนเนาะ ผมวา่าระยะหลังๆนี้เป็นแนวไหนเนาะก็ถือว่ามีการปวดแถวนี้แต่ยังว่าทันในการดำเนินการก่อสร้างนะนะนี่น,นี่นี่ก็จะเป็นลักเขตที่เันได้ปักเนาะลักษณะเครื่องไทางด่วนเนาะตัวนี้หาจุดตัวนั่นเนาะกุ้นไก่เติมเนาะนี่น ไปเบิ่งกันต่อ ยูนี้ก็สามารถเบิ้งองทางาลาสวงพาซาได้นะทุกนาะตึกที่สูงที่สุดในประเทศเลาวเนาะอยู่ทางตะนาพูนเห็นไหยครับถือว่าตึกลาสวงพาซาเนาะก็ถือว่า,เ,าเพิ่นได้มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเนาะจากการที่เราเที่ยวไปเที่ยวมาล้วได้สังเกตเห็นเนาะเพิ่นก็นมีการเล่นการก่อสร้างได้ขาดว่านจะสำเร็จไว้ไวนี่นั่นเองนะ มีการปรับเล็กน้อยนะทุกคนเนาะมีการปรับหนะ้าดินการปับหน้าดิน,น,ดนส่วนตอนช่วงปี2022นั้นประมาณก็ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะถ้าผู้ใดยังไม่ท่านเห็นก็สามารถย้อนกลับไปเบิง่งคลิปประมาณได้ตอนส่วนหลังๆนะเนาะ๋ยวนี้ประมาณก็เอาภาพบรรยากาศสดๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมเนาะได้เห็นกันเลยนะทุกคน มันก็นมีการปรับหน้าดินเนาะมีความคืบหน้าไปน้อยนึงนั่นเองตอนส่วนหลังๆประมาณมาก็จะเป็นทางแดง,แงเนาะ,อ,ะอนนี้มันมีการปรับหน้าดินมาแล้วเนี่นหน้าทางส่วนจุดนี้ถ้าไปซุดพุ่นก็นจะเป็นเอ่าเขื่อมตอกับพึงท่านหลวงลนะคนอะ่อจะไปสู้บึงท่านหลวงเลย อยู่อ่าเท่าไหร่13บสามประมาณ13บนะกิโลเมตร13บกิโลเมตรปไปเนาะแล้วประมาณนะั้เน,นี่ยอันนี้ก็ผมจะบอกว่าเป็นโรงงานใดนะเนาะแล้วอาจจะไปอยู่ ออกันเออออกกน,าน,นาะกมดหมดไก่เติมเลยลกปลาขนาดเลยนาะอ้มีคนมาซิกเป็ดพร้อมเนาะนี่น โอ้เพิ่นจะเห็ดปับ๊บเป็นหน้าทางแบบนี้เรียบร้อยแนะล้วบางคนเนาะน,ะนี่บรรยากาศเนาะตอนปี2002นั้นบระมาดมาก็คือว่าแถวนี้เนาะแถวนี้มันยังเป็นท่อิ่นยังกระทันถมเถอะแต่เดี๋ยวนี้น,นี่ถมแล้วเนาะโอ้ปลาน้อยกระจายเนาะทับสมนี่เนาะนี่นะน นี่ก็จะเป็นคนมาซิกเบดนะสนซอนตึกสูงๆนี่ก็จะเป็นตึกลาสวงพลาซ่าเนาะ,ะที่อยู่ใกล้กับขัวเนาะที่ใกล้กับขั้วยางข้ามทางเนาะ,ะที่เพิ่นมีการกก็สร้างแล้วนั่นเองนะนี่ปลาหลากหลายเนาะทุกคนเนาะปลาน่อยนั่นเองนะ ามบรรยากาศจะจะประมาณนี้เงทุกคนเนาะส่วนบอลที่ประมาทมาเมื่อกี้น่น็จะอยู่จุดอยู่ทางด้านทุ่นเนาะออันนี้ก็จะเป็นทางด่วนนี่แต่ยังบ่ทันได้สร้างสําเร็จเนาะก็ถือว่าประมาทเอาภาบรรยากาศเล็กๆน้นนอยๆน,นี่มาฝากมาตอนท่านผู้ชมเนาะมาอ่าเพิ่นได้มีการก่อสร้างฮอดระดับใดเนาะก็ถือว่าเพิ่นก่อยู่ขั้นตอนในการปรับเนาะพื้นดินนั่นเองนะ ให้มันเพียงอย่างประมาณนี้เนาะแต่บุหงาวาสีสำเร็จเมื่อไรถ้ามีการสำเร็จมาเนาะประมาณก็จะได้มาถ่ายแต่ละระยะระยะ,ะให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้วกัน,นเนาะทรกคนเนาะก็ถือว่ามาฮออะยะนี้เราคนเนาะก็ถือว่าประมาณก็ได้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบืองภาบรรยากาศค,ครอบเขตบริเวณทางด่วนไมยเล็กนึงเนาะก็ถือว่าอยู่ในคนครหลวงเียงจันทร์อยู่ในตัวเมืองเลยเนาะก็ถือว่ายัางบทันมีความคืบหน้าไปหลายเนาะก็ถือว่า มันยังมีการปรับหน้าดินซีเนาะนี่นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่อยู่บริเวณทางด่วนเนาะใกล้กับเส้นทาง450ปีเนาะอยู่ทางนั้นเนาะที่เมื่อกี้เอามานั่นเองเนาะนี่นี่เลยเนาะกระหูพางหน้าตากัจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะนี่ทางนี้ก็จะเป็นทงนาเนาะเพื่อนกำมีการปรับนี่ตามเห็นเลยนี่ทานี้เนาะ กันยังบุทันมีแบบแบบเฮ็ดจริงจังเนาะแบบเร่งด่วนอะไรอย่างนั้นนะก็อาจจะน่าติดปัญหาหลายๆอย่างแต่เขาแก่บกุกหูเนาะตอนนั้นเนาะกันก็น่นาจ,จะประมาณนั้นแหละทนะ่านทุกคนเนาะ,ะนี่หรือว่าอาจจะโมสําสคัญเนาะโมสําคัญปันหดเนาะรถการบ,บุคคลติดละ,ะนะหรือว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็อาจจะ มีเนาะอ่าแต่เพื่อนกับวางแผนไว้ในกรณีแบบทางติดอิหลีเนาะรถก็เริ่มไหลหรีนะแล้วเพื่อนก็อาจจะมีการแบบเร่งด่วนเหตุเกี่ยวกับทางด่วนตัวนี้ขึ้นมาอันนี้นะอ่าส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณกับบอได้มีอย่างหลายมิต่ว่าท่านผู้ชมมาเลาะเบิง์ภาพบรรยากาศทางด่วนแล้วก็จะได้กลับแล้วเนาะคนเนาะอ่าฝากทุกคนเนาะถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กดซ mm ับสไครป์เพื่อเป็นกำใจให้บอมารท็ดคลิปต่อ,ตอไป้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้บอมารกัจะได้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย